นายอภิสิทธิ์ถูกชาวโคราชต่อว่าว่ารัฐบาลชุดนี้ขาดความสามารถในการบริหารประเทศระหว่างการลงพื้นที่หาเสียงกับชาวจังหวัดนครราชสีมา
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ยังไม่เคยเลยว่าหมูนะกิโลแบบนี้
ค่ะค่ะ
น้ำมันปาล์มอ่ะ
ค่ะ
ทำไมอ่ะต้องไปเข้าคิว
ค่ะ
แย่งกันซื้อตีกัน
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
เก่งแต่กู้
ค่ะ
กู้มาแล้วก็มาโกงกัน
ค่ะค่ะ
ฉันไม่ได้เอ่ยชื่อใครฉันเอ่ยรัฐบาลนี้
นี่คือหญิงสูงวัยที่อ้างว่าชื่อโคราชซึ่งต่อว่าว่าขาดความสามารถในการแก้ไขปัญหาข้าวยากหมากแพงให้ประชาชนระหว่างที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เริ่มต้นภารกิจลงพื้นที่พบปะชาวโคราชด้วยการสักการะย่าโมที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เชื่อว่ามีชาวโคราชไม่น้อยที่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงและเชื่อว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้จะสร้างความเข้าใจได้มากขึ้นโดยประชาชนจะเป็นผู้กำหนดทิศทางของประเทศ หลังจากการสักการะย่าโมแล้วหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เดินทางต่อไปที่วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาเพื่อพูดคุยกับนักศึกษาและเห็นว่าภาคเอกชนต้องใกล้ชิดกับนักศึกษาหรือว่าการศึกษาเพื่อทำให้สถานศึกษาผลิตบัณฑิตที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานและเมื่อเสร็จสิ้นการพูดคุยกับนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาแล้ว ส่วนในช่วงบ่ายหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มีกำหนดจะเข้าหารือกับภาคธุรกิจในจังหวัดก่อนจะเดินทางไปหาเสียงที่จังหวัดลพบุรีและใช้เวลาในการปราศัยไม่นานก็เดินทางกลับกรุงเทพมหานคร